แรงศรัทธาต่อองค์ท้าวมหาพรหมยังคงทำให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะอย่างต่อเนื่อง ขณะที่โรงพยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่ดูแลช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ คุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์รายงานสดเข้ามาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ขณะขณะที่นักท่องเที่ยวญาติของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดก็เดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้านเกิดที่ประเทศมาเลเซียครับ ครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปจากวัดปทุมวนารามมาทำพิธีบังสกุลและเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตห้าคนบริเวณศาลพระพรหมเอราวัณแยก Ratchaprasong กลับบ้านเกิดตามความเชื่อทางศาสนาโดยครอบครัวนี้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยทั้งหมดเจ็ดคนแต่เสียชีวิตในเหตุการณ์สี่คนสูญหายหนึ่งคน ทั้งนี้แม้เพิ่งจะผ่านเหตุการณ์มากว่า สามสิบ ชั่วโมงแต่แรงศรัทธาในองค์ท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นที่เคารพของคนเอเชียหลายชาติทำให้วันนี้หลังเปิดให้เข้าสักการะนักท่องเที่ยวได้นำดอกไม้ธูปเทียนเข้าสักการะไม่ขาดสายพร้อมเปิดเผยเผยผ่านล่ามคนไทยว่าทราบข่าวระเบิดจากสื่อแล้วแต่ไม่กลัวเนื่องจากตั้งใจมาไหว้ขอพรท้าวมหาพรหมทุกปี ส่วนความเคลื่อนไหวที่โรงพยาบาลตำรวจยังคงมีเจ้าที่มาประจำการที่ศูนย์อำนวยการบริการข้อมูลการส่งกลับและรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุระเบิดหน้าศาลพระพรหมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ญาติของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนผู้บาดเจ็บที่นี่ยังคงรักษาตัวอยู่หกคนทุกคนอาการสาหัสมีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ส่วนความเคลื่อนไหวทางคดีจับตาไปที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะนี้เรียกนายตำรวจฝีมือดีเข้าหารือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลผู้ต้องสงสัยยังคงพุ่งเป้าไปที่ชายชาวต่างชาติใส่เสื้อสีเหลืองและมีตัวละครผู้ต้องสงสัยใหม่อีกหนึ่งคนเป็นชายชาวฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบ กว่าปีที่เขามีบาดแผลที่แขนซ้ายขณะนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวมาสอบสวนด้วยครับ